ไปก่อน ไป ไป เราจะเรียนแล้ว ได้เพียง มันมาสิ
ตูดคือดำแท้เนาะ
เราจะติดติดวะ เราจะเอาตรงนี้ติด บาย บายบาย บาย บายบาย บาย บายบาย อาจารย์ เขียนเลย อี เพื่อน เอ้ย เอ้ย ไอ้เพื่อนเลย อ้าย อ้าย เจ้าเกม เกม เพื่อนนะ เพื่อนตัวนี้ รอบขี้ตม รอบขี้ตมเบียดตา รอบขี้ตม เอ้ย เอ้ย เบียดตา
มีมดบ่ล่ะลูก
อะ
ระวังมดเด้อ
เออ
ครับแหม โอ้ ตูดคือดำคักแท้ ทุกที่คือสนามเด็กเล่นอีหลีเด้นี่ นี่คือสวนมะเขือเทศของวิกเตอร์นะคะ นี่จะมีพริก ข้างๆ เป็นข้าวโพด ข้าวโพดหวาน นี่เป็นสวนมะนาวของลุงเล็ก ของลุงวิกเตอร์ครับ